นี่ ออกแล้วนี่หมุนออกรถนี่ ครับผมคลิปนี้มาพบกับบ่าวโน่ ชาแนลคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวโน่สิพามาตั้งพวงมาลัยนะครับ มันบ่ตรงพี่น้อง สิมาตั้งครับผมมันเอียง ครับผม เอากระแกะออกสิมีสปริง3ตัวนะครับจะมีสปริง3ตัว เพิ่งนี้ตั้งศูนย์มาพี่น้องแต่ว่า พวงมาลัยมันเอียงครับย่ามเรียนมันเอียงอยู่จังซี่ บ่าวโน่ อีค่ายออกนะครับผม ตัวนี้ใช้ประแจเบอร์27นะครับผมมันจะมีตัวล็อกอยู่นี่เด้อเฮ็ดเองรวดพี่น้อง นี่ ออกแล้วนี่หมุนออกรวดนี่ ปึ๊บพอหมุนออกแล้ว เนี่ยบ่าวโน่ไปเฮ็ด ตัวค่ายนะครับพี่น้องเมืองร้านที่ใดบ่ ลองเมือง ว่ามันจะออกบ่ นี่พี่น้อง นี่ ออกแล้วครับผม นี่ บัดออกคือออกง่ายแท้ สองรอบเลยพี่น้องนี่ มันหัวมีตัวค่ายนี่มันอยู่บ่ออก อันนี้ออกขึ้น นี่ครับผมมันจะมี อันนี้บ่าวโนเฮ็ดเองนะครับผมตัวนี้เป็น ตัวค่ายพวงมาลัยนะครับผมมันเอียงไปทาง ซ้ายจักหน่อยนะครับผมบ่าวโนเฮ็ดตั้งเองเลยนะครับผม จะตั้งเองเลยนะครับผมบ่รู้ละ นี่ปากกาขีดเอาเลยนี่ มันมาทางนี้เนาะ ไม่ต้องเอามันขึ้นด้วย นี่เฮ็ดเองเลย ว่าตรงกับตั้งไหม นี่คิดว่าตรงครับพี่น้องคิดว่าตรง ว่าตรงกับตั้งไหมเท่านั้นแหละ นี่ผมว่าเขามีแล้วถอดแล้วบ่ยาก เลียนไปเบิ่งก่อน ครับผมถอดง่ายๆคืนมันเองว่าพี่น้องไม่ต้องไปหาหอดศูนย์หรอก เฮ้ยอันนี้กำมาตรงเสยวะ ลองเมือง เรียบร้อย แค่นี้ละ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวเราแก้วครับผม นี่ตัวถอดบ่าวโน่เฮ็ดเองมาหันนี่ ครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้องครับ ครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับผม แก้ว